เข้ามาเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาก่อน สวัสดีนะคะที่ลูกค้าเข้ามาที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้าก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไลฟ์เลยนะคะ ดูย้อนหลังได้นะคะ สินค้านะคะถ้าอยู่ในไลฟ์สดนะคะราคาจะ เบากว่านะคะถ้าเป็นงานสั่งทำราคาจะแรงกว่านะคะสินค้าของเราจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะคะเหล็กจะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก HUP9 นะก็เหล็กบาเลื่อยนะคะในคลิปนี้นะคะวันนี้วันที่25นะคะ25 ตุลานะคะ25 ตุลานะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ มองไม่เห็นเบอร์ไหนแจ้งได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ สกาเลนะตรงนี้ เอาข้าวใส่เลยอะ นะ อย่าห้าวอย่าห้าว บอออกไป นั่งเลยนั่งเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่อง มีดพารวยนะคะ นะสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้ง เดี๋ยวจะนะ อย่าดื้อไปลูกโอ๊ย มาดื้อ อยู่ซื่อเลย มาเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะทีละเล่มเนาะ1 2 3 4 5 6นะคะเอ้ย1 2 3ถึง4บ่แม่นเดี๋ยวขนาดเท่ากัน1 2 3นะคะ แล้วก็4 5 6นะคะ1 2 3เบิ้ง เห็นอยู่บ่นี่1 2 3ตัวนี้จะเป็นพกนะคะพกนะคะ เหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมปกตินะคะ ตัวนี้จะทำลายใบนะคะทำลายใบสินค้ามีพร้อมส่งเลย สินค้ามีพร้อมส่งนะเล่มนี้นะความยาวของใบนะคะ จะอยู่ที่8นิ้วนะความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 นะคะสันจะอยู่ที่4มิลนะคะด้ามยาว เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ5นิ้วนะคะ ด้ามจะอยู่ที่5นิ้วนะคะ ด้ามจะอยู่ที่5นิ้วนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เล่มนี้นะไม่รวมฝักนะจะอยู่ที่790นะคะรวมส่ง790นะคะรวมส่งทำเป็นฉลุรังผึ้งนะคะ ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นะคะ ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งทำราคาจะสูงกว่านะคะ เบอร์2นะคะเบอร์2เบอร์2หรือ HP9 เหมือนกันนะคะด้ามไม้พยุงตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะ ด้ามไม้ประดู่นะฉลุรังผึ้งนะคะหมุดนะโมเสกนะรูริเชือกครบเลยนะคะตัวนี้ทรงนี้นะคะ ทำสันหยักทำสันหยักนะคะแล้วก็ทำลายใบนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 8.8 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันนะคะจะอยู่ที่5มิลนะคะ 5.5 มิล ฮะเป็นบ่6 มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.2 นะคะมา เฉพาะในไลฟ์นะคะ790นะคะรวมส่งนะไม่รวมฝักนะคะเป็นงาน handmade นะสนใจนะกด090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ จะไลฟ์อีกช่องหนึ่งอยู่ ถ้าอยากได้เป็นงานกรีดใบมีดแจ้งได้เลยนะคะแต่ว่างานกรีดใบมีดราคาจะแรงหน่อยนะคะ แรงเลย เพราะว่าทางเราจะเป็นงาน handmade นะคะต้องเป็นงาน handmade นะคะ สอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะมาเล่มที่3เล่มที่3นะงาน handmade อ่ะตัวนี้สวยนะทำลาย ตัวนี้สวยเลย790นะรวมส่งไม่รวมฝักนะคะไม่รวมฝักไม่รวมซองนะด้ามจะเป็นด้ามตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะด้ามไม้ประดู่นะคะฉลุรังผึ้งนะหมดโมเสกรูเรือเชือกครบเลย นะหมดแล้วหมดเลยนะพารานี้นะคะราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ นะตัวนี้จะทำลายใบนะคะอย่างสวยนะเหล็ก HP9 เป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะสนิมขึ้นปกตินะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 8.5 นะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่790นะคะรวมส่ง790นะคะรวมส่ง พร้อมโอนนะคะไม่รวมซองไม่รวมฝักนะ ฝักซองสามารถสั่งทำเพิ่มได้นะคะ ราคาต่างกันนะคะเพราะว่ามันหลายแบบนะคะสอบถามได้เลยนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น1 2 3 4นะเฉพาะราคาในไลน์นะคะ1 2 3 4นะคะ790นะคะรวมส่งนะคะและทีนี้4 5 4 5 6นะราคาเดียวกันนะคะ4 5 6นะจะอยู่ที่990นะคะ990นะคะทำลายใบนะ990นะทำลายใบนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ ทำลายใบนะคะทำลายใบ เหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 หรือ 2.3 สันนะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวไม่รวมฝักจะอยู่ที่ 990 เบอร์ 5 เหมือนกันนะ ด้ามไม้พยุงนะคะ หมดโมเสกรูเชือกครบเลยนะ HUP9 นะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะ หมดโมเสกรูเลยเชือกครบนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดนะคะราคานี้ 990 นะคะ รวมส่งพร้อมโยนนะคะ พร้อมโอน ราคาเฉพาะฝักเฉพาะมีดอย่างเดียว ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 9.2 นะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.3 สันนะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.1 นิ้ว นะคะ 5.1 นิ้ว 990 นะคะ เป็นงาน handmade นะคะ งานมือไทยทำนะคะ 990 ไม่รวมฝัก สามารถสั่งทางฝักทำซองได้นะคะ สามารถสั่งทางฝักทำซองได้นะคะ อันนี้ก็ 990 นะคะ HUP9 นะคะ เรียบๆทำสัญญักนะคะ 9.2 นิ้วนะคะ 9.2 นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.1 นะคะ 5.1 นะ 990 นะคะ สนใจบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น ส่วนตัวนี้มา อันนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยนะใบเลื่อยนะเอามาชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ปอกทองเหลือง นะตัวนี้นะคะถึงค้ามีพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ ขัดตามใบมีดแบบนี้เลยนะคะ ธรรมชาติเลยนะคะ เป็นใบเลื่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มาชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ปอกคอทองเหลืองนะคะ ปอกคอทองเหลือง ความยาวจะอยู่ที่ 8.2 นะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.1 2.3 สันนะจะอยู่ที่ 2 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามไม้พยุงนะ ด้ามกัดนะคะ จะ 5 นิ้วนะคะ มา 590 นะคะ รวมส่ง 590 นะคะ รวมส่ง เฉพาะมีดอย่างเดียวไม่รวมฝักนะ อันนี้ราคาเท่ากันเลย 590 นะคะ รวมส่ง ด้ามไม้พยุงนะคะ ปอกทองเหลืองนะคะ เป็นใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อย ใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยนะคะ ผิวตามใบเลยที่เห็นเลยนะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 8 8.1 นะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันจะอยู่ที่ 2 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.7 นะคะ 5.7 นะคะ 590นะคะรวมส่งนะคะไม่รวมฝัก นะเบอร์9เบอร์9ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะหมุดนะหมดเสกนะรูเรือเชือกครบเลยนะเป็นขัดขาวนะคะเหล็ก HP9 เป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะทำเป็นร่องเลือด1นะคะสันหยักนะคะ สันหยักนะคะ เป็นงาน handmade นะไทยทำนะคะ ราคาไลฟ์สดนะราคานี้นะคะ1,290นะคะรวมส่งนะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะความกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะสันจะอยู่ที่ 5.5 ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ 1,290 นะคะรวมส่ง ไม่รวมฝักนะ มาเล่มที่10ด้ามกัด เหล็กแหนบนะคะเหล็กแหนบ ทำเป็นสันหยัก เหล็กแหนบนะสันหยักนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุง นะคะ งานตีรองขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่11นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่2นิ้วสันจะอยู่ที่7มิลนะคะด้ามยาว 7.6 นิ้วนะคะ790เฉพาะมีดอย่างเดียว นะรวมส่งไม่รวมฝักนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ090นะ923 3623นะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ดูย้อนหลังได้นะคะดูย้อนหลังได้แต่ว่าถ้าเซตนี้ทั้งหมดแล้วถ้าเป็นงานสั่งทำแต่ราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะผิดพลาดประการใดนะจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะจุ๋มมินะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย